ต่างชาตินะครับสามารถเป็นเจ้าของรถในไทยได้ไหมคำตอบคือได้แน่นอนนะครับที่ Carly Quality Car นะครับเราเองเรามีประสบการณ์ที่ดูแลลูกค้าต่างชาติ ทั้งในรูปแบบ Finance และรูปแบบเงินสดมามากพอสมควรนะครับ step แรกสิ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับคือใบรับรองถิ่นที่อยู่ เอกสารอันนี้จะออกได้โดยตมนะครับทั่วๆประเทศนะครับ เราสามารถไปขอได้เลย แล้วก็ต้องมีใบรับรองถิ่นที่อยู่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Finance หรือฝั่งเงินสดก็ตามแต่นะครับ ต้องมีใบนี้แน่ๆนะครับ สิ่งที่ง่ายนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นฝั่งเงินสดจะง่ายกว่า เอกสารต้องมีก็ตาม list ตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำเนาวีซ่าสำเนาพาสปอร์ตหรือใบรับรองถิ่นที่อยู่ มีความจำเป็นที่จะต้องมีเอกสารนี้ง่ายแน่นอนนะครับสำหรับฝั่งเงินสด คุยตกลงต่อรองดูสภาพรถรับรถได้เลยนะครับ แล้วทำการโอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อของชาวต่างชาตินั้นได้เลย ฝั่ง Finance เองจะมีเอกสารที่วุ่นวายมากขึ้น และจำเป็นที่จะต้องมีผู้ค้ำที่เป็นคนไทยนะครับในการรับรองการเช่าซื้อในครั้งนี้นะครับ เอกสารก็จะมีมากขึ้นหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่ และถ้าให้ดีที่สุดคือควรจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ที่ได้รับการรับรองจากบริษัทในประเทศไทยนะครับ มีหนังสือรับรองเงินเดือนชัดเจนนะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับ ในการโอนรถให้กับชาวต่างชาติมีความวุ่นวายในระดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Carly Quality Car ให้ความวุ่นวายนี้มาเป็นเราดูแลครับ